ตำนานเรื่องราวของบรรดาพระคณาจารย์ หรือที่เรามักจะเรียกกันติดปากเป็นประจำว่าพระเกจิอาจารย์ หนึ่งในพระคณาจารย์ที่ควรคู่จะกล่าวถึงความเป็นมาของท่าน ที่อาจจะกล่าวได้ว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชคโชน ในชีวิตสมณเพศของท่านนั้นล้วนแล้วแต่สร้างถาวรวัตถุให้แก่พุทธศาสนาด้วยหวังเพียงเพื่อที่จะเป็นสิ่งทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือน้ำอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ พระคณาจารย์ผู้เคร่งด้วยการปฏิบัติและตั้งใจที่จะพัฒนา และสร้างศาสนสถานมาแล้วมากมาย ดังจะเห็นได้จากเรื่องราวความเป็นมาของท่าน แต่เดิมนั้นหลวงพ่อสมควรท่านอาศัยอยู่ที่วัดลำดวนอำเภอในเมืองจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา หรือที่ชาวบ้านมักเรียกกันง่ายๆว่าเขมร เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดลำดวนโดยมีพระอุปชาเป็นเจ้าคณะจังหวัด ท่านใช้ชีวิตสมณเพศอยู่สี่พรรษา ซึ่งช่วงนี้ท่านคร่ำเคร่งกับการศึกษาพระปริยัติธรรมและยังเน้นด้านการปฏิบัติจนเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ก็เกิดสงครามอินโดจีนขึ้น หลวงพ่อสมควรท่านก็ได้อุทิศตนเป็นครูสอนหนังสือนักเรียนชั้นประถมอยู่ถึงสองปีเต็ม จนถึงพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ประเทศไทย ได้เข้าปกครองที่พระตะบอง หลวงพ่อสมควรท่านก็กลับไปอยู่กับพระอาจารย์ซึ่งเป็นอุปชาของท่านที่สำนักสงฆ์ ซึ่งอยู่ที่เสียมราช เพื่อศึกษาพระกรรมฐาน ท่านพยายามศึกษากรรมฐานอย่างจริงจังด้วยสติปัญญาของท่าน วันเวลาผันผ่านไปถึงสองปี ท่านก็กราบลาอาจารย์เพื่อเดินทางธุดงค์แสวงหาสถานที่วิเวกเพื่อบำเพ็ญกรรมฐาน โดยท่านเดินทางออกจากเสียมราชไปยังจังหวัดนครพนมในประเทศไทย แล้วเดินทางออกไปยังนครธมผ่านไปทางกุมพงพระนังอ้อมกลับไปที่พระตะบองเป็นวงกลมกลับไปยังสำนักของอาจารย์ท่านอีกครั้งหนึ่งโดยท่านใช้เวลาในการเดินทางธุดงค์ทั้งหมดสองปีเต็ม เข้าสู่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ท่านก็มีความประสงค์ที่จะเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยเพื่อที่จะมาศึกษาพระพุทธศาสนาในประเทศไทย จึงได้ปรึกษากับอาจารย์ของท่านซึ่งอาจารย์ของท่านก็ไม่ได้ขัดข้องแต่อย่างใดเพราะเห็นว่าประเทศไทยนั้นก็เป็นประเทศที่มีความสงบสุขร่มเย็น ภายใต้พระบวรพุทธศาสนาสมเป็นเมืองพุทธอย่างแท้จริง เมื่ออาจารย์เห็นดีด้วย หลวงพ่อสมควรก็กราบลาเพื่อเดินทางธุดงค์เข้าสู่ประเทศไทย แต่ครั้งนี้ท่านเดินทางเข้าทางอรัญญประเทศในเขตจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งในสมัยนั้นหลวงพ่อท่านยังพูดไทยไม่ค่อยได้ดีนัก ก็อาศัยเรียนไปตามทาง แต่นิสัยคนไทยนั้นเมื่อเห็นพระสงฆ์ก็ต้องเคารพนับถือ ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักมาก่อนก็ตาม ทำให้การเดินทางในประเทศไทยของหลวงพ่อสมควรนั้นไม่เป็นปัญหาเท่าใดนัก หลวงพ่อท่านเดินทางจากปราจีนบุรีมุ่งสู่นครนายก สระบุรี นครราชสีมาไปถึงจังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษ ด้วยการเดินทางที่แสวงหาบุญในครั้งนี้ทำให้หลวงพ่อสมควรท่านเดินเลยเข้าไปถึงประเทศกัมพูชาใต้ แล้วท่านจึงย้อนกลับมายังจังหวัดบุรีรัมย์ คราวนี้ท่านเดินเข้าสู่จังหวัดสระบุรี ลพบุรี นครสวรรค์ พิจิตร พิษณุโลก อุตรดิตถ์ เข้าสู่ภาคเหนือถึงจังหวัดแพร่ ลำปาง เชียงราย จนข้ามไปยังประเทศพม่า แล้วท่านจึงกลับเข้าสู่ประเทศไทยอีกครั้งหนึ่ง ทางแม่จัน เวียงป่าเป้า แม่สวย จนถึงดอยสะเก็ด ผ่านไปยังอำเภอสันทราย เข้าสู่เชียงใหม่ แม่ริม แม่แตง พระพุทธบาทสี่ดอย จนถึงเชียงดาว ฝาง ไปจนถึงแม่อาย และกลับมาที่แม่สวยอีกครั้งหนึ่ง เรียกว่าทั้งภาคเหนือภาคอีสาน และภาคกลางบางส่วนนั้น หลวงพ่อสมควรท่านเดินทางธุดงค์ด้วยเท้าเปล่า ไปจนทั่วไปหมด ในระหว่างทางนั้น ท่านก็ได้ช่วยเหลือบรรดาญาติโยมสาธุชนต่างๆ ที่เดือดร้อนและมีประสบการณ์ในการธุดงค์มากมาย แต่หลวงพ่อท่านกล่าวไว้ว่า สิ่งใดที่เราเห็นคนเดียวนั้น ไม่ควรกล่าวถึง เพราะไม่มีหลักฐาน
แต่ย้อนหลังไปพูดเรื่องว่ามาในเมืองไทยนี้ ก็ไม่ได้ประสบการณ์อะไรมากนัก แต่เมื่ออยู่ในกัมพูชาเดินสามสี่ปีเดินธุดงค์นั้น ประสบการณ์ด้วยการที่ เห็นเหตุการณ์ต่างๆพวกเสือบ้าง หมูป่าเป็นจำนวน เป็นพันๆเวลาที่ไปเจอเขาเดิน เราต้องหยุดพัก ประมาณเป็นชั่วโมงกว่าจะได้ผ่านไป หมด ฝูงช้าง ก็มีมากเวลาที่ฤดูกาล เดือนแปด น้ำท่วมทะเลสาบ ช้างเหล่านั้นจะเดินทางกลับไปอยู่เขา ขึ้นไปเหนือไปอยู่เขา และเวลาที่ ถึงเดือน อ้ายเดือนยี่ น้ำที่ทะเลสาบลงแล้ว ช้างเหล่านั้นก็จะเดินทางกลับ ไปอยู่ที่ทะเลสาบตามเดิม ในระหว่างนั้นก็ได้ ประสบการณ์ ว่าบางทีก็เกิดจะเอาตัวไม่รอดก็มี ที่บังเอิญไปพบแต่อันที่จริงช้างนั้น เมื่อพูดโดยความจริงใจช้างก็ตามเสือก็ตาม สัตว์เหล่านี้เขาก็กลัวคนเราเหมือนเรากลัวเขาเหมือนกัน อาตมาเช่นอาตมา ไปเจริญในปีแรก เพิ่งจะไปปฏิบัติในปีแรก มีอยู่คืนวันหนึ่ง อาตมาไปออกจากถ้ำไปก็ทำเรื่องถ้ำอสุข ไปอยู่ในโขดหิน โขดหินนั้นก็มีสองโขดหินห่างกันประมาณสัก สี่ห้าวาได้ เวลากลางคืนอาตมากำลังเจริญเมตตาภาวนาอยู่บนโขดหินนั้น ปรากฏว่า เสือมาอยู่ บนโขดหิน อีกโขดหินหนึ่งก็ประมาณสัก สามสี่วาสี่ห้าวานี่ แต่เสือนี่ก็แปลกเหมือนเวลากลางคืนนะ มีสีขาว เขาก็คำรามอยู่นั้นอาตมาก็ไม่รู้ทราบว่าหนีไปไหน นึกว่า พุทโธเท่านั้นที่จะช่วยเรา
เป็นอันว่าชีวิตส่วนใหญ่ของท่านนั้นท่านได้ธุดงค์เพื่อแสวงหาและฝึกฝนการกรรมฐานตามที่ท่านได้ศึกษามาจากอาจารย์ของท่านตั้งแต่ครั้งที่ท่านอยู่ที่ประเทศกัมพูชา
อย่างอื่นช่วยเราไม่ได้ จังหวัดปัตตบองเมื่อพศสองพันสี่ร้อย แปดสิบสี่ นั่นก็ เปลี่ยนเป็นอำเภอ เขมรเรียกว่าอำเภอโมงฤาษี แต่ไทยเปลี่ยนเป็นชื่ออำเภอรณภากากาศ อาตมาได้ไปเจริญภาวนาอยู่แห่งหนึ่ง ในภูเขานั้น ปรากฏว่ากำลังที่ เราภาวนา ไม่ทราบว่าจะงูจริงหรืองู อะไรยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกัน เมื่อหลับตาแล้วปรากฏว่า เขาเลื่อยมา พาดอยู่บนหลังเขาวันนี้อาตมาไม่เคยพูดแล้วหลัง หลัง ที่อาตมาขัดสมาธิ อาตมาก็ลืมตามองดูแล้วก็เขามาเกือบครึ่งตัวแล้ว รู้สึกว่าหนักพอสมควร ก็หลับตาต่อ ผลสุดท้ายแล้วไม่ทราบว่าเขาไปทางไหน จึงว่าสิ่งนี้เหตุการณ์ที่ประสบการณ์บ้าง
เรื่องราวของหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือน้ำ เมื่อสักครู่นี้ได้กล่าวถึงการธุดงค์ของท่าน จะเห็นว่าหลวงพ่อสมควรนั้น ท่านได้มีประสบการณ์ในการธุดงค์มากมายเรียกว่าแทบจะทั่วภาคกลางภาคอีสานและภาคเหนือเลยทีเดียวทั้งๆที่ท่านยังไม่ค่อยสามารถที่จะพูดภาษาไทยได้ดีเท่าไหร่นัก และในพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหลวงพ่อท่านก็ได้มาอาศัยจำพรรษาอยู่ที่วัดศรีสวรรค์สังการาม หรือที่รู้จักกันในนามวัดถือน้ำในปัจจุบัน แต่ในครั้งนั้นท่านไม่ได้จำพรรษาอยู่นานเท่าไหร่นักเพราะท่านเพียงแต่มาพักจำพรรษาในช่วงเข้าพรรษาเท่านั้น เมื่อออกพรรษาท่านก็ลาวัดถือน้ำออกธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง แต่การเดินทางครั้งนี้ท่านตั้งใจว่าท่านจะเดินทางไปจังหวัดอุทัยธานี โดยเดินทางไปทางป่าล้วนๆออกไปยังจังหวัดสุพรรณบุรีแล้วเข้าสู่อำเภอพนมทวนเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่ครั้งนี้เมื่อท่านเดินทางไปยังไทรโยค อากาศช่วงนั้นหนาวมากและค่อนข้างชื้นทำให้หลวงพ่อสมควรท่านเกิดอาพาธไม่สบายแต่ท่านก็ยังถือธุดงค์แต่ต้องเป็นเส้นทางกลับ โดยท่านเดินทางผ่านไปทางท่ามะกาบ้านโป่งและโพธาราม ช่วงนั้นเป็นพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองระหว่างเดินทางกลับนั้นก็ผ่านนครชัยศรี บังเอิญท่านได้พบกับนายอำเภอนครชัยศรี คุณอเนกพยัคฆ์ขันธ์ คุณอเนกได้เห็นถึงปฏิปทาของหลวงพ่อสมควรและเคยได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงพ่อสมควรว่า ท่านผ่านเส้นทางใดๆนั้นท่านก็จะพยายามสรรสร้างถาวรวัตถุไว้ ด้วยเพราะท่านเป็นผู้ที่มีฝีมือ ในด้านการก่อสร้างอย่างดีเยี่ยม ท่านนายอำเภอนครชัยศรีในสมัยนั้นจึงได้นิมนต์หลวงพ่อสมควรซึ่งขณะนั้นท่านก็ยังไม่หายจากอาพาธ ให้หลวงพ่อท่านพักรักษาตัวที่วัดสารวัน และยังให้หลวงพ่อท่านช่วยสร้างพระอุโบสถให้ที่วัดสารวันนี้ด้วย หลวงพ่อสมควรท่านเห็นว่าในอำเภอนั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงพ่อและต้องการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างจริงจัง ท่านจึงรับปากสร้างให้ ดังจะเห็นอุโบสถสวยงามดังปัจจุบันที่ตั้งอยู่ใกล้กับพุทธมณฑลหลังสถานีศาลายา
เจริญพรอาตมา <coughs> มีภูมิลำเนาเดินเดิม อยู่ที่จังหวัดพระตะบอง อยู่ที่วัดลำดวน อำเภอในเมืองสองห่างจากพระตะบองมาก็สองกิโล มาได้อุปสมบท ตั้งแต่เมื่อพ.ศ. สองพัน สี่ร้อย เจ็ดสิบเก้า ได้ศึกษาอยู่ในสำนัก วัดของอาตมาอยู่คือวัดลำดวน อาจารย์ซิว ซึ่งมีพระอุปัชฌายะ เป็นเจ้าคณะจังหวัดพระธรรมจริยาพฤกษ์ เป็นพระอุปัชฌายะ เมื่อบวชแล้ว ศึกษาอยู่ในสำนักอาจารย์ <coughs> สี่ปี ได้ศึกษาเราเรียน ทั้งปริยัติ แล้วก็มีการปฏิบัติอยู่ในตัว <coughs> เพราะอาจารย์ของอาตมาก็เดิมภูมิลำเนาเดิมของท่าน อยู่ที่จังหวัดจังหวัดเสียมราชหรือกับเขมรเรียกว่าเสียมเรียบ เมื่ออุปสมบทแล้วก็ท่านก็มาอยู่ที่จังหวัดพระบอง เป็นเจ้าวาดเป็นรองเจ้าจังหวัด ในวัดนั้น อาตมาได้อุปสมบท จากท่านเป็นกรรมวาจาจารย์ซึ่งมีพระธรรมจาริยาพฤติ เจ้าคณะจังหวัด พระตะบองเป็นพระอุปชายะ เมื่ออุปสมบทแล้ว
และสิ่งต่างๆที่ท่านได้สรรสร้างให้แก่วัดสารวันดังปรากฏอยู่จนกระทั่งทุกนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า และในช่วงนั้นเองที่หลวงพ่อสมควรท่านมีโอกาสได้พบกับสมเด็จป๋าแห่งวัดโพ ซึ่งสมัยนั้นท่านยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคเจ็ด และหลวงพ่อสมควรก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นฐานาในตำแหน่งพระครูใบดีกาจากสมเด็จป๋าวัดโพ พร้อมทั้งเข้าร่วมฉลองงานครบรอบ ยี่สิบห้า ศตวรรษพระพุทธศาสนาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ก่อนที่หลวงพ่อสมควรท่านจะกราบลาสมเด็จป๋า เพื่อเดินทางกลับสู่บ้านเกิดเมืองนอนที่ประเทศกัมพูชา แต่ในขณะที่เดินทางนั้นได้เกิดมีปัญหาเรื่องของเขาพระวิหารหลวงพ่อสมควรท่านจึงเข้าประเทศกัมพูชาไม่ได้ ท่านจึงออกธุดงค์ต่อไปจำพรรษาอยู่ที่ถ้ำเขาตาซากซึ่งอยู่ห่างจากอำเภอตาคลีไปประมาณสี่กิโลเมตรท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่จนออกพรรษาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ท่านก็ออกธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง เรื่องราวของหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือน้ำหลังจากที่ท่านได้ออกธุดงค์อีกครั้งหนึ่งในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า โดยครั้งนี้ท่านได้เดินทางผ่านไปยังวัดถือน้ำอีกครั้งหลังจากที่ท่านได้เคยมาจำพรรษาที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วเมื่อสิบปีที่แล้ว ท่านจึงแวะจำพรรษาที่นี่ แต่ครั้งนี้ท่านได้พบกับพระครูสมุบุญชูสังวรโยธิน ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดถือน้ำในสมัยนั้น พระครูสมุบุญชูสังวรโยธินจึงได้ถามหลวงพ่อสมควรว่ามีที่จำพรรษาแน่นอนแล้วหรือยัง หลวงพ่อสมควรท่านก็กล่าวว่า อาตมาคิดว่าจะไปเรื่อยๆแต่พระครูสมุบุญชูสังวรโยธินท่านกลับนิมนต์ให้หลวงพ่อสมควรท่านจำพรรษาที่นี่ก่อน เนื่องจากท่านได้ยินเรื่องราวที่หลวงพ่อสมควร ได้สร้างวัดวันมาแล้ว อีกอย่างที่วัดถือน้ำนี้ก็มีสภาพที่ทรุดโทรมมากประกอบกับตัวของท่านเองก็มีอายุมากแล้วจึงขอนิมนต์หลวงพ่อสมควร จำพรรษาที่นี่และช่วยวัดถือน้ำให้เจริญรุ่งเรือง หลวงพ่อสมควรท่านเห็นถึงศรัทธาที่แน่วแน่ของท่านเจ้าอาวาสจึงได้รับปากและจำพรรษาที่วัดน้ำนี้ เวลาผ่านไปเพียงสี่พรรษา ท่านพระครูสมุบุญชูสังวรโยธินท่านก็ถึงแก่มรณภาพ ขณะนั้นเจ้าคุณพระเทพคุณาภรณ์ ท่านยังมีพระยศเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญ ท่านได้ฝากวัดถือน้ำนี้ให้หลวงพ่อสมควรท่านดูแล แต่ด้วยความที่หลวงพ่อท่านไม่ชอบที่จะปกครองพระสงฆ์ท่านหวังที่จะบำเพ็ญกรรมฐาน ท่านจึงมักเดินทางไปที่จังหวัดอุทัยธานีบ่อยๆเพราะในสมัยนั้นอุทัยธานียังคงเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยป่าเสียส่วนใหญ่ และท่านได้ไปสร้างพระพุทธรูปที่เขาปัตตวี ตำบลหนองปทุมอำเภอทันจังหวัดอุทัยธานี พร้อมทั้งสร้างบันไดเป็นทางขึ้นถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดขั้น แต่บรรดาญาติโยมสาธุชนมากมายยังคงนิมนต์ให้ท่านมาจำพรรษาที่วัดถือ เพื่อที่จะได้ไปนมัสการสักการะท่านได้ และยังรวบรวมปัจจัยให้ท่านได้ช่วยสร้างวัดถือน้ำให้เจริญรุ่งเรือง ท่านก็ไม่ได้ปฏิเสธสร้างอุโบสถหลังใหม่เมรุกำแพงวัดและโรงเรียน แต่เมื่อเสร็จแล้ว ท่านก็ยังคงเดินทางไปพำนักตามป่าเขาแถวจังหวัดอุทัยธานีอีก คราวนี้ท่านเดินทางไปดินแดนที่มีถ้ำมากมาย อย่างที่เขาพระยาไฟเรือ และสร้างศาสนสถานที่นั่นจนตระการตา พร้อมทั้งท่านยังสร้างโรงเรียนในชนบทอีกถึงสิบเอ็ดโรงเรียน และในช่วงเฉลิมฉลองกรุงรัตนโกสินทร์ครบสองร้อยปี ท่านก็ได้สร้างวัดเขาหินเทินตำบลพรุสองนางอำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี
อาตมาภาพก็ อยากจะสร้างวัดวัดหนึ่งเป็นที่ฉลองกรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีเพื่อเป็นอนุสรณ์ของชีวิตด้วยเพื่อจะเป็น ในสถานที่กันดารทินธุรกันดารที่ วัดเขาชื่อชื่อว่าเขาหินเทินตำบลพลวงสองนาง อำเภอสว่างอารมณ์จังหวัดอุทัยธานี อาตมาได้สร้าง วัดนี้สำเร็จลุล่วงไปเพื่อจะ ฉลอง กรุงรัตนโกสินทร์สองร้อยปีและโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็สร้างอุโบสถหลังหนึ่งถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่มี ครบหกสิบปี
และในพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ท่านก็ได้กลับมาจำพรรษาอยู่ที่วัดถือน้ำตามแรงศรัทธาของญาติโยมอีกครั้ง และครั้งนี้ท่านได้สร้างถาวรวัตถุมากมายในวัดถือน้ำ จนวัดถือน้ำมีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยดังจะเห็นได้จากปัจจุบันนี้ และท่านยังเตรียมที่จะสร้างพระเจดีย์ที่มีฐานกว้างถึงยี่สิบสองเมตรสูงสี่สิบเมตรภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเพื่อเป็นการทูลเกล้าทูลกระหม่อมฉลองในการครองสิริราชสมบัติครบห้าสิบปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านี้ ถือได้ว่าหลวงพ่อสมควร ท่านเป็นพระนักปฏิบัติที่เคร่งครัดกับการธุดงค์มาตลอด และท่านยังเป็นพระนักพัฒนาที่หาที่ติมิได้ สร้างความศรัทธาต่อบรรดาลูกศิษย์ญาติโยมที่นับถือท่านทั่วประเทศ
อาตมาก็มีอายุแปดสิบพอดี เลยว่าจะสร้างถวายพระราชกุศลและเป็นการว่าเฉลิมฉลอง ตัวเองที่มีชีวิตอยู่มาและอีกอย่างหนึ่งก็มีความประสงค์ว่า ประเทศไทยของเรา ที่มีวัตถุโบราณ หลายๆอย่าง ได้ให้ ประชาชนชาวต่างประเทศมาชม มาดูเกียรติชื่อเสียง กระจายมาว่าประเทศไทยมีวัตถุโบราณมาก ที่นี้อาตมานึกว่า วัตถุโบราณเหล่านั้น ท่านบุรุษของเราที่ท่านได้สร้างมา ไว้ให้พวกเรา เด็กรุ่นหลังแต่บัดนี้อาตมาไม่ใช่เด็กแล้วอาตมาก็เป็นคนแก่แล้ว นึกว่าคงจะต่อไปอนาคตเป็นบรรพบุรุษคนหนึ่ง เกียรติยศชื่อเสียงนั้นอาตมาไม่ปรารถนาใดปรารถนาว่าสร้าง พระเจดีย์อันนี้ เพื่อไว้เป็นอนุสรณ์ที่ระลึกให้อนุชนรุ่นหลัง ไว้ชมต่อไป
และในโอกาสนี้ซึ่งถือเป็นโอกาสที่หายากเนื่องจากปัจจุบันนี้หลวงพ่อสมควรท่านมีอายุมากขึ้น จึงขอเชิญทุกท่านเข้ารับพรอันประเสริฐจากหลวงพ่อสมควรแห่งวัดถือน้ำพร้อมกันทั่วประเทศณบัดนี้
ที่สุดในการบรรยายใจความย่อๆวันนี้เนื่องด้วยสุขภาพของอาตมาภาพ ก็ไม่ค่อยสบายเพราะให้น้ำเกลือตั้งแต่ตอน หัวค่ำตลอดถึงตอนเช้า เดี๋ยวนี้ก็หมอก็กำลังจะมา ฉีดยาให้อีกฉะนั้นก็จึงว่า อาตมาได้กล่าวแล้วโดยความจริงใจ ทั้งหมด นี้ได้ประสบประการมาด้วยตนเองฉะนั้นคุณงามความดีอันใดที่อาตมาผ่านมาแล้ว ได้ปฏิบัติศาสนกิจ ตามพระบรมพุทธานุญาต อาตมาขอจบใจความย่อๆแต่เพียงเท่านี้ ขออาตมาขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและกุศลผลบุญที่อาตมาได้สะสมอบรมไว้ตั้งแต่ต้นถึงปัจจุบันนี้ เป็นเวลาห้าสิบแปดปี ขอให้ญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ช่วยคุ้มครองญาติโยมและช่วยประสิทธิ์ประสาท ความสุขความเจริญ ไพบูลย์ด้วยลาภยศสรรเสริญสุข ในบรรปลายแห่ง เบื้องต้น แห่งปีใหม่ แล้วก็ตรุษจีนเพิ่งผ่านไปไป ฉะนั้นจึงขอความสุขความเจริญสวัสดีจงมีแด่ญาติโยมโดยทั่วหน้ากันขอเจริญพร